สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรณ์ ณรงค์เดชแอบถ่ายศรีริต้าและน้องกวินท์เข้านอนแม่ลูกสำเนาถูกต้องเป๊ะจริงๆเผลอแป๊บๆจะเป็นหนุ่ม6 เดือนแล้วครับสำหรับเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของศรีริต้า เจนเซ่นและกรณ์ ณรงค์เดชเรียกได้ว่าตอนนี้น้องกวินนั้นขึ้นแท่นเป็นซุปเปอร์สตาร์ฟันน้ำนมอีกคนมีแฟนๆหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองสมัครเป็น FC กันรัวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ล่าสุดที่ถูกแชร์ลงบน Instagram Story @กรณ์ ณรงค์เดชของคุณพ่อรูปหล่อซึ่งเจ้าตัวก็ได้แอบถ่ายเก็บไว้ในตอนที่เห็นคุณแม่กับคุณลูกกำลังนอนหลับสบายก่อนจะนำมาโพสต์แบ่งปันให้แฟนๆอมยิ้มไปด้วยกันซึ่งความพีคของภาพถ่ายดังที่ว่านี้ก็คือท่าทางในการนอนของศรีริต้าและน้องกวินท์ที่ถอดแบบกันมาเป๊ะๆแทบจะทุกกระเบียดนิ้วจนคุณพ่อกรณ์ที่ได้เห็นถึงกับต้องเขียนแคปชั่นระบุความเหมือนของทั้งคู่ว่าสำเนาถูกต้องไหมล่ะครับกันเลยทีเดียวหลักฐานชัดขนาดนี้เห็นทีต้องติดแฮชแท็กลูกแม่ชัดๆให้น้องกวินซะแล้วล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ